ครั้งแรกกับปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วเจ้า มาดูกั๋นว่ามันจะผ่านหรือบ่ผ่าน ก่อนอื่นก็เอาปลาจาระเม็ดไปทำความสะอาดแล้วก็บั้งก่อนนะเจ้า เสร็จแล้วก็นึ่งน้ำหื้อมันเดือด แล้วก็เอาป๋าใส่ เอาป๋าใส่นึ่งไว้ประมาณสัก 15 นาทีเจ้า แล้วก็มาเตรียมเครื่อง อันนี้สมศรีใส่กระเทียมหั่นนะคะ ขิง แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายเนาะ บ้านเฮาอะ แต่ว่าสมศรีไม่มีผักขึ้นฉ่าย สมศรีใส่ก้านตังโอเจ้า กับพริก พริกหยวกหั่นฝอยนะเจ้า อันนี้เฮาจะมาเตรียมน้ำซีอิ๊ว ใส่น้ำตาลลงไปเจ้า ครั้งแรกนะ ผ่อจะรอดหรือบ่รอด มาดูกั๋นว่าจาคอบก็บ่เกยกิ๋นเลยเจ้า ครั้งแรกเหมือนกั๋น ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำมันงานะเจ้า อันนี้น้ำมันงา 1 จ๊อน บางคนมันจะใส่เห็ดหอมตวยเนาะ แต่สมศรีขี้ กลัวจะแจ่น้ำมัน อีกอย่างจาคอบแค่กำกิ๋น สมศรีก็เลยบ่ได้เอาใส่สักกำ ใส่ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวจะเก็มไป ซอส เปิ้นฮ้องหยัง ซอสซีอิ๊วขาว ตราเห็ดหอมน่ะ อร่อยเจ้า แล้วก็ใส่พริกไทยแค่นี้แหละ แล้วก็จะคนหื้อน้ำตาลมันละลายเนาะ บางคนเขาจะเอาไปตั้งน้ำ มันก็สูตรใครสูตรมันเนาะ แต่สมศรีจะไม่ตั้งน้ำ แต่สมศรีจะเอาไป ถ้าป๋าสุกแล้วสมศรีจะเอาไปโรยในตั๋วป๋าเจ้า คนหื้อน้ำตาลมันละลายเลยเจ้า ใส่น้ำตาลแหมหน้อย ตะกี้มันรสชาติมันเค็มไป ก็เลยใส่น้ำตาลเพิ่ม พอน้ำตาลละลายแล้ว วันนี้สมศรีมีผักขึ้นฉ่ายเนาะ สมศรีจะใจ๊หอมป้อมเอาเจ้า เสร็จแล้วก็เอาซีอิ๊วลงไปโรยในป๋า ไปราดในป๋าเนี่ย แล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณ 5 นาที อันนี้มันก็สูตรใผสูตรมันเนาะ มันมีหลายสูตรนะคะ บางคนมันก็นึ่งเสร็จแล้วก็ราดทีหลังน้ำซีอิ๊วอย่างเงี้ย บางคนมันก็เอาไปผัดกับเห็ดหอม แล้วก็เอามาราดป๋าอย่างเงี้ยเจ้า อันนี้ป๋าเฮาสุกแล้วนะคะ เฮาก็ใส่จาน พอยกจานออกได้มันฮ้อนเนาะ เสร็จแล้วเจ้า สมศรีก็จะเอาหอมป้อมโรย บางคนมันจะเอาต้นผักขึ้นฉ่ายน่ะ หม้อน้อยๆ หั้นสมศรีตั้งน้ำมันหื้อฮ้อน แล้วก็เอาขิงลงไปเจ้า เอาขิงลงไปใส่ในน้ำมัน มันจะได้หอมๆ เดี๋ยวเฮาจะมาราดตั๋วป๋านี่เจ้า เทลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สมศรีก็จะตำน้ำจิ้มสามรสหื้อจาคอบจ้วย จาคอบกิ๋นครั้งแรกเนาะ นี่เจ้า ป๋าจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว เดี๋ยวมาดูกั๋นว่าจาคอบจะว่าจาใดเนาะ ครั้งแรก ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว
Eat the skin? Yeah.
People eat everything. You don't want to eat, up to you. Put that one little bit salt down there. What do you think?
Fish tastes very good.
อร่อยเหรอ
Mm.
อ่ะอร่อยเสย
What do you think? You not try it?
<laughs> Here, chili if you want. There, put it with, up to you. You want to eat with this อร่อยเหรอ
Yeah, I think very alive.
โอเค จะเขาบอกอร่อย ครั้งแรกนะ First time for you ใช่ไหม
Here, you try.
Too much get first time for you ใช่ไหม
Yeah, like this. Yeah.
โอเค first time.
Yeah.
Want to put little bit chili for my thank you. อร่อย
Mm, nice fish, yeah.
And fresh food เหรอ Ginger and
Mm. This one a little bit sweet. I think tastes nice.
อ่ะ Have it if you want. If you don't want, it's okay.
This one strong and sour.
เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มสมศรีตักน้ำจิ้มมาตัวอร่อยใช่ไหม
Mm. Tastes very good.
Put a little bit this and then you taste nice. I think for myself, but up to you.
Mm.
You don't like, up to you. <laughs> Thai people eat with this.
Mm.
What about you two boy? อร่อยใช่ไหม
Mm.
First time. Ginger and chili.
Yeah. My brain want more fat, you know?
No, not.
But it tastes very good.
That one healthy is I put little bit oil because I cook oil with ginger
Mm.
and pour the up there. Actually not have to do, but I think smell nice for ginger.
Oh, careful. A bone here.
Yeah, have it ให้พูดนะ จะเข้าอร่อย
Mm. Very alive.
ไม่รีอร่อย
Mm.
ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลยพอป๊าป๊าอร่อย
Tastes very, very good, honey.
ชอบ
กินข้าวกินข้าว
ชอบ อร่อยมากๆ
Mm.
อันนี้คือลูกบ่าว กินข้าว
Oh, you want so much, people.